เสร็จแล้วในขณะเดียวกันมันเจออีกปัญหาหนึ่งฮะไอ้ปัญหาการใช้ในเยาวชน และปัญหาการใช้โดยที่เอาไปใช้กับอิเล็กทรอนิกส์หรือ electric cigarette เนี่ยนะฮะ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งควบคุมได้ยากมาก ส่วนการควบคุมการนำเข้าล็อตใหญ่ๆซึ่งมันเป็นยาเสพติดเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่าเล่นงานได้เฉพาะเรื่องของการไม่จ่ายภาษีไม่ได้รายงานให้ศุลกากรทราบ เล่นงานด้วยพรบยาเสพติดไม่ได้ดูข่าวนี้สิ นี่ก็เป็นข่าวจริง และตามที่มันรายงานเนี่ยปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่ที่บึงกาฬจับชายหนุ่มสามคนร่วมกันขนกัญชาสองร้อยสามสิบกิโลกรัม อันนี้คงเอามาเพื่อทางการแพทย์ใช่ไหม คงไม่ได้เอามาเพื่อนันทนาการใช่ไหมบรรทุกเรือข้ามแม่น้ำโขงมาจากประเทศเพื่อนบ้านจับแล้วปรากฏว่าตำรวจเนี่ยนะฮะ ไม่รู้จะกำหนดค่าปรับอย่างไร เพราะมันถูกถอดออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้าไปแล้ว ยังไม่ได้มีการระบุราคาสินค้าด้วยยังไม่สามารถอ้างอิงว่าเป็นราคากลางที่นำมาเปรียบเทียบปรับได้อย่างไรก็เลยไม่รู้จะปรับยังไง ก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเข้าข่ายเป็นยาเสพติดหรือไม่ คือบังเอิญหน่วยงานทางกฎหมายบอกว่าไม่ไง เบื้องต้นก็มีการดำเนินคดีว่าร่วมกันนำของเข้าเข้ามาซึ่งเป็นของต้องห้ามเข้ามาในราชอาณาจักรโดย ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร อันนี้เหมือนกับท่านนำเข้านาฬิกาหรูแล้วไม่ได้จ่ายภาษีซึ่งจริงแล้วนาฬิกาหรูมันไม่ควรจะโดนเก็บจัดเก็บภาษีแต่ว่าประเด็นก็คือว่าอย่างกัญชาเนี่ยมันควรจะห้ามนำเข้า อันนี้ไม่ใช่ fake news นะฮะอันนี้ดึงจากไทยรัฐออนไลน์นะฮะ ข่าวเรื่องนักเรียนเมื่อกี้นี่ม หก ซึ่งเอากัญชามาในโรงเรียนนั่นก็ข่าวช่องสามนะ ข่าวชมรมแพทย์ชนบทนี่นะเขาก็อ้างอิงที่มาซึ่งเป็นสื่อกระแสหลักทั้งนั้นนะฮะ มันไม่ได้มีการ make เรื่องนี้ ขึ้นมามันเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นจริงแล้วมันเป็นภัยคุกคามต่อสังคมจริง ในแบบที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถปราบปรามได้